ในสถานการณ์ที่ Developer เจ้าใดเจ้าหนึ่งนะครับเกิดปัญหาขึ้นนะครับเกิดเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างก็ได้นะครับไม่ว่าจะเกิดกับโครงการไหนหรือเกิดกับตัวบริษัทเองเนี่ยนะครับเมื่อไหร่ที่เกิดเอฟเฟกต์ที่มันรุนแรงมากๆอ่ะคำถามมันมีอยู่ว่าคุณคิดว่า Developer เนี่ยจะ ลดราคาโครงการที่เปิดขายอยู่หรือเพิ่มราคาหรือตรึงราคานะครับในสถานการณ์แบบนี้เขาจะทำแบบไหนนะครับ อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจนะผมก็เลยรู้สึกว่าพอผมก็ตอบไปน้องๆหลายคนก็ตอบว่าเฮ้ยผมว่าเขาไม่ลดหรอกพี่ก็เขามีเอฟเฟกต์อยู่เขาเปิดโครงการใหม่ไม่ได้เขาก็น่าจะบวกราคาขึ้นด้วยซ้ำหรือขายตรึงราคาไว้ด้วยซ้ำผิดนะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในสถานการณ์ที่ Developer เกิดเอฟเฟกต์อะไรก็ตามทีเกิดปัญหาอะไรก็ตามทีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะพฤติกรรมของ Developer ส่วนใหญ่นะมักจะ ยอมขายทุกราคา ยอมขายทุกราคาแต่ราคาเหล่านั้นน่ะส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะไม่ต่ำกว่าราคาทุนนะครับแปลว่าในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับทางฝั่งของอนันดาที่เกิดขึ้นในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่มันตามมาก็คือว่าหลายๆคนเนี่ยเดินเข้าไปถามราคาเนี่ยอย่างโครงการไอโดพระราม4เนี่ยเข้าไปถามปุ๊บ 145,000 บาทนะครับพอเกิดเหตุข่าวมาปึ้งอีกวันนึงถัดมาเซลล์โทรถามว่าจบเลยไหมคะได้1 2 xx ได้ราคานี้เลยค่ะจบเลยไหมคะแปลว่าอะไรแปลว่าทุกครั้งที่เกิดเอฟเฟกต์ขึ้นกับทาง Developer วิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดของ Developer คือเก็บเงินสดกลับเข้ามาให้ได้ก่อนเก็บยอดจองกลับมาให้ได้ก่อนนะครับนั่นแหละคือโอกาสนะครับแปลว่าในสถานการณ์ตอนนี้ใครหลายคนที่ติดตามโครงการของอนันดาสนใจโครงการของอนันดานะครับและแม่นในเชิงของราคาเดินเข้าไปคุณไปถามเลยว่าราคาเนี้ยขายไหมราคานี้โอเคไหมไม่ใช่ไปกดเขาต่ำกว่าราคาทุนนะบอกแล้วว่า Developer เขาจะลดไปถึงแค่ราคาต้นทุนนะครับแต่เขาจะไม่สามารถยื้อราคากับคุณได้เพราะเขากลัวว่าวันหน้าจะไม่มีใครเดินเข้ามาหรือเปล่าดังนั้นถ้าวันนี้มีคนเข้ามาซื้อเขาจะ accept ได้เลยถ้าคุณพร้อมจบเขาก็จะพร้อมจบนะครับแต่ถ้าคุณบอกว่าอ้าวพี่พร้อมจบเอ้ยผมอยากให้เขาลดแต่ผมยังไม่มั่นใจจะจบดังนั้นอย่าไปต่อเสียเวลานะครับ เพราะว่าอะไรคุณต้องยอมรับความนึงว่าในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นบางครั้งความน่าเชื่อถือของตัวบริษัทมันมีความเสียไปถูกไหมดังนั้นเมื่อความน่าเชื่อถือมันเสียไปเขาก็จะเริ่มคิดว่าเฮ้ยวันหน้าการจะขายมันอาจจะไม่ได้ง่ายขึ้นการทำตลาดจะไม่ได้ง่ายขึ้นเงินในการทำตลาดจะไม่ได้ง่ายขึ้นดังนั้นเพื่อจะให้โครงการไปต่อได้ต้องเอายอดขายให้ได้มากก่อนนะครับเอายอดขายมาการันตีก่อนดังนั้นใครเดินเข้าไปผมว่าถ้าเดินเข้าไปแล้วยื่นเงื่อนไขราคาที่มัน make sense ผมว่าเขาพร้อมจบแต่คุณอย่าไปต่อซีซัวนะคุณต้องอย่าไปต่อซีซัวนะครับแต่อย่าลืมทุกการตัดสินใจนั้นมันก็มีความเสี่ยงตามมาเหมือนกันดังนั้นสำหรับโครงการที่ยังไม่ได้ก่อสร้างคุณอาจจะมีความกังวลแล้วคุณไม่มั่นใจอันนี้คุณก็ถ้าคุณไม่มั่นใจไม่พร้อมเสี่ยงเขาคุณก็ไม่ต้องไปกับเขานะแต่สำหรับโครงการที่พร้อมอยู่แล้วเสร็จแล้วเห็นแล้วเนี่ยแล้วคุณอยากได้ราคาเนี่ยคุณลองเดินไปวันนี้ดิผมว่าบางทีมันอาจจะคุยกันง่ายมากขึ้นก็ได้นะมันอาจจะจบในราคาที่คุณอยากได้ก็ได้นะแต่อย่าต่อเล่นนะครับอยากให้ต่อจริงๆต่อแบบสมเหตุสมผลต่อแบบให้เข้าใจต่อแบบจบได้นะครับผมว่าแบบเนี้ยโอกาสที่คุณจะได้ best deal อ่ะมันจะเกิดขึ้นนะครับดังนั้นในสถานการณ์ที่ Developer มีปัญหาเนี่ยบางคนก็จะชอบคิดโอ๊ยแย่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 แต่บางคนมองเห็นโอกาสเขาเดินกลับเข้าไปที่โครงการเหล่านั้นนะแล้วไปจบอะไรบางอย่างออกมาแล้วบางทีเขากลายเป็น Developer อาจจะพลาดโอกาสในการสร้างกำไรแต่สุดท้ายคนที่ win คือคุณไงในสถานการณ์เหล่านี้บางทีคุณได้เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยคุณขยับตัวเร็วคุณไปเร็วเลยคุณรู้เลยคุณได้ราคาเลยอย่างนี้นะครับมันเกิดขึ้นได้นะและมันเกิดขึ้นแล้วนะครับมันเกิดขึ้นแล้วดังนั้น แนะนำเพิ่มเติมสำหรับใครที่สนใจโครงการของฝั่งของDeveloper อย่างอนันดาในสถานการณ์ตอนนี้ผมว่าเป็นสถานการณ์ที่คุณน่าลองเข้าไปเพื่อไฟหาราคานะไฟหาราคาไปหาจุดจบที่คุณรู้สึกว่า win สำหรับตัวคุณนั่นคืออาจจะได้ best deal สำหรับคุณก็ได้นะครับก็ประมาณนี้